Welcome to my party, we're just getting started.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้แอดรวบรวมเอาความ Impact ของลิซ่ามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เห็นข่าวนี้ครั้งแรกแอดถึงกับเอามือทาบอกตกใจ พร้อมกับอุทานว่าคุณพระ กับความ Impact อิมใจไรเวอร์เกือบสิ้นสติเกือบสู่ขิต ก็เจออะไรซะอีกล่ะคะ ก็ทางเว็บไซต์ลงทุน Girl ได้มาอัปเดตรายได้ของซีลีนประเทศไทย โดยข้อมูลนี้ได้มาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าถึงรายได้ของซีลีนประเทศไทย ที่มีสูงถึง สองพันสิบสี่ ล้านบาท กำไรเติบโตขึ้นกว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Oh my god มาค่ะเพื่อนๆเรามาดูรายละเอียดฉบับเต็มของบทความนี้กันค่ะ โดยรายละเอียดของข่าวเขียนไว้ว่า บริษัทสลีนประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายสินค้าแบรนด์สลีนในไทย ได้รายงานผลการประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกำไร สองพันสิบสี่ ล้านบาท เติบโตจากปีก่อนหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีกำไร สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท เติบโตจากปีก่อนหน้า หกร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าลองมาดูรายได้และกำไรในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา เริ่มจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ขาดทุน สามสิบแปด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท กำไร สิบ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ หกร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท กำไร สี่สิบสอง ล้านบาท และล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้ สองพันสิบสี่ ล้านบาท กำไร สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท และในบทความได้เขียนระบุไว้อีกว่า การที่รายได้และกำไรของซีลีนประเทศไทย เติบโตอย่างรวดเร็วมากนั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความสำเร็จส่วนหนึ่งของซีลีน เกิดจากอิทธิพลของลิซ่าแบล็คพิงค์หลังจากที่เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นกลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งการสร้างความรับรู้และการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักในการซื้อสินค้าแบรนด์หรู รวมถึงในเชิงพาณิชย์ ที่ไม่ว่าเธอจะลงรูปสินค้าอะไร หรือหยิบจับไอเทมไหน ก็แทบจะโซลด์เอาท์ในทันที ที่น่าสนใจก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานว่าซีลีนกลายเป็นแบรนด์หรูที่มีการเติบโตเร็วที่สุดในโลก โดยมีมูลค่าแบรนด์เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางบริษัทแม่อย่าง แอล วี เอ็ม เอช ก็จัดอันดับให้ซีลีนอยู่ในกลุ่มแบรนด์ที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น โดยระบุในรายงานทางการเงินว่าซีลีนและ Dior มียอดขายเติบโตเร็วกว่าแบรนด์อื่นๆในเครือ อีกทั้งมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่านับตั้งแต่ลิซ่าเข้ามาเป็น Global Brand Ambassador ส่งผลให้รายได้ของซีลีนในเกาหลีใต้เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงยอดขายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นับเป็นข้อพิสูจน์ถึงฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งของลิซ่านอกจากนี้ด้วยความนิยมของซีลีนที่เพิ่มขึ้น ยังส่งผลให้แบรนด์สามารถปรับราคาสินค้าขึ้นได้หลายครั้งต่อปี โดยที่ฐานลูกค้าไม่ได้ลดลงเลย และลูกค้าพร้อมที่จะจ่าย ซึ่งนี่ก็มีส่วนทำให้ยอดขายและกำไรเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่าง Ava Bag กระเป๋ายอดนิยมที่ลิซ่ามักจะหยิบมาใช้อยู่บ่อยครั้ง จนแฟนๆหลายคนเรียกกันว่ากระเป๋ารุ่นลิซ่าที่มีราคาเปิดตัวราว สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ได้ปรับราคาขึ้นหลายต่อหลายครั้ง จนปัจจุบันมีราคาสูงถึง หกหมื่นหนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือทั้งหมดของบทความที่แอดเอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ต้องขอบอกเลยว่านี่แค่ซีลีนประเทศไทยเองนะคะ ที่ฟาดไปหนอๆ สองพันสิบสี่ ล้านบาท แล้วของสาขาอื่นทั่วโลกล่ะโหยความสำเร็จที่เกินคาดนี้ ลิซ่าสร้าง Impact สร้าง Awareness เปิดการรับรู้ สร้างกำไรให้กับแบรนด์หรู สร้างยอดขายให้กับซีลีนได้อย่างถล่มทลายท่วมท้น คนซื้อใช้ตามกันอย่างโหด แม้จะโปรโมทว่าราคาแพงขึ้นก็ตาม เพราะตอนนี้ซีลีนกลายเป็นแบรนด์ที่คนมักจะนึกถึงเวลาอยากได้ของแบรนด์เนมสักชิ้นไปแล้วค่ะ แฟนคลับอย่างพวกเราปลื้มปริ่มกับ power ของลิซ่าที่สุด ที่ทุกการเติบโตของแบรนด์จะต้องมีลิซ่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแบบไม่มีข้อกังขา สมฐานันดรพระเกียรติ จี บี เอ หนึ่งเดียวของแบรนด์ที่สุดเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับความ Impact อิ่มใจแน่ของลิซ่าที่สร้างผลกระทบแบบตัวแม่เวอร์ และถ้าขอพ่อเอดี้ได้เพื่อนๆอยากจะขอพ่อเอดี้ให้ทำอะไรให้ลิซ่าคะสำหรับแอดแล้วแอดอยากจะขอให้พ่อมอบแคมเปญระดับ global รัดๆให้ลิซ่าขึ้นบิลบอร์ดแบบเจิดจ้าเฉิดฉายแบบจุกๆ เอาให้สมศักดิ์ศรีดีกรีความ Impact นี้ เพราะมันที่สุดจริงๆ มีใครทำได้แบบนี้บ้างเอาเด ยังไงเพื่อนๆเม้นมาสรรเสริญองค์หญิงลิซ่ากันหน่อย เอาให้แบบฉ่ำๆย้ำความยิ่งใหญ่ในปัตตภีเต็มที่ได้เลยใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายเลยนะ
Okay.
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขมากๆนะคะ ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียน เปิดเสียงแอดฟังไว้ไปเป็นเพื่อนกันนะ จะได้ไม่เหงาค่ะ แอดไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย